สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนคานเหวี่ยง ขนาด .44 Magnum นะครับกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัย ตรวจเช็คในรังเพลิงว่าไม่มีกระสุน ปืนปลอดภัย ลดนกลงนี่นะครับกระบอกนี้สวยงามคลาสสิกมากๆนะครับเป็นยี่ห้อ Marlin นะครับความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับรูปทรงก็เป็นเอกลักษณ์สวยงามเป็นทรงคาวบอยเลย นะครับ ส่วนหลังเนี่ยปรับได้ ความปลอดภัยนะครับก็จะมีปุ่ม safe นะครับที่นิ้วโป้งนะ ผลักจากซ้ายไปขวาเข้า safe นะครับขวา มาซ้ายปลด safe นี่นะครับเป็นปุ่มเรื่องของความปลอดภัย นะครับ รูปทรงก็เป็นเอกลักษณ์นะครับระบบการทำงานก็คือเป็นคานเหวี่ยงยิงทีเหวี่ยงทียิงทีเหวี่ยงที ความจุของกระสุนเนี่ยจุได้10 นัดนะครับพานท้ายก็ทำมาจากไม้ด้านหลังก็มียางนะครับรองเอาไว้นะครับ ด้านบนของลำกล้องเนี่ยก็จะเขียนนะครับ The Marlin Firearm New York USA โมเดลของกระบอกนี้ก็คือ 1894 นะครับ ถ้าจะพูดถึงความนิยมในประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่คนนิยมแล้วก็สะสมปืนเนี่ยก็มักจะมีเอาไว้ใช้งานกันนะครับปืนแบบคานเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะลองนำตัวปืนเนี่ยไปทดสอบนะครับเรื่องของการยิงที่ระยะ 20 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ต่อไปนะครับจะเป็นปืน Marlin คานเหวี่ยงขนาด .44 Magnum ดูลูกนะฮะโตมากนะครับ บรรจุจะบรรจุด้านข้างนะครับ ยัดเข้าไปนะครับด้านข้างแล้วก็ ใส่ให้สุด ผมจะยิงนะครับจำนวน5 นัด 2 3 4 และ 5 นัดอ่ะลองดูนะครับ ปลด safe เรียบร้อย อ่ะมา ยิงไปที่กึ่งกลางนะครับ X เลยระยะประมาณ20 เมตรนะครับ นัดที่1
คนดีว่ะแม่นว่ะคนยิง
2
ผ่อนช่องผ่อน
ไม่รู้อ่ะอยู่ในรถนั่นแหละ อยู่ในรถเราไม่เคยเอาลงเลยอ่ะ ซองใส่ซองสีขาวไว้
ลงล่างลงล่าง
ใช่ใช่ใช่
นัดแรกอะเข้าเอ็กเลย
เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัย โอเค กลุ่มกระสุนนะครับมันจะลงกอมาอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับมา ลองนะครับ อีกสักชุดหนึ่งนะครับกับตัว Marlin คันเหวี่ยง 44 Magnum บรรจุด้านข้างนะครับ 1 2
นี่ขนาด
3
มันยิงไม่กี่กระบอกนะ
มา ลองดูนะครับ
ทุกกระบอกแต่ว่า ยิงกันไป2 วัน
เดี๋ยวจะลองนะครับย้ายตำแหน่งไปที่หัว
นี่ไง อันนี้ยิงได้ ขึ้นบน มันอยู่กลุ่มเดียวหมดเลยนะ กลุ่มเดียวหมดเลย
ปืนปลอดภัยนะครับย้ายตำแหน่งไปเล็งที่หัวนะครับด้านบนนะด้านบนนะครับ
โอเคเชิญครับพี่
ได้ฮะไปดูที่เป้ากันแป๊บหนึ่ง
เชิญเลยครับ
เจอแล้วครับ นี่นะครับอันนี้คือ3นัด นะ ลงล่างนะครับ ลงล่างอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ กลุ่มที่ยิงได้นะครับก็ถือว่า ประมาณหนึ่งต้องปรับนะครับที่เรื่องของศูนย์แล้วก็สายตาในการเผื่อ ในระยะนะครับประมาณสักคืบ นิดๆนะฮะ ชุดนี้นะครับให้พี่นัทนะครับในสนามที่หนองคอชูตติ้งคลับ นะครับปรับเรื่องของศูนย์หลังนะให้ยกสูงขึ้นนะครับเล็กน้อย ลองดูครับระยะ 20 เมตรระยะเดิม 44 Magnum นะครับจำนวน3นัด ลองดู 2 ชอบนะปืนคลาสสิกมากนะครับ 3ลอง ยิงไปที่ X นะครับกึ่งกลางตัวคน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ยิงจบนะครับ เหมือนว่าจะเข้า
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคฮะอันนี้ก็คือ
เริ่มอยู่ในกลุ่มแล้ว
<laughs> เข้ามาแล้วนะครับจากการปรับนะครับศูนย์นะศูนย์หลังนะครับเดี๋ยวรอจังหวะเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูนะครับที่ตัวเป้านะตอนนี้เดินเข้าไปไม่ได้นะครับรอก่อนแต่จากที่มองอยู่ก็
เข้าแล้วล่ะ
เข้าแล้ว
1 2 3แล้ว
ยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไปให้พี่แบทนะครับลองยิงนะครับเป้าระยะ 20 เมตรที่ตำแหน่งหัว พร้อมแล้วเริ่มยิง นัดที่ 1
ไปขวา
2โห ยิงจบนะครับเคลียร์ปืนปืนปลอดภัย นู่นนะครับไกลๆนู่น
คอหมดเลย
คอล้วน
คอล้วนๆคอหัวจะหูตรงนั้นอ่ะกลุ่มอ่ะ
นี่คือกลุ่มนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อย ก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว คันเหวี่ยง.44 แมกนัมนะครับ ปืนปลอดภัย นี่นะครับ อยู่กับเจ้าของปืนนะเจ้าของบอกว่า ไม่เคยยิงเหมือนกัน
ไม่เคยยิงครับ
จะบอกว่า recoil ผู้ยิงเนี่ยถือว่าน้อยมากพี่แบทใช่ไหมฮะ
น้อยครับ
น้อยมากแต่พอเห็นในกล้องเนี่ยโอ้โหดูเดือด นะมันแรงอ่ะ44แมกนัมคือมันแรงอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับจากที่ทดสอบกันเมื่อสักครู่นี้นะชุดแรกเนี่ย เผอิญว่านะปืนเนี่ยรับมาใหม่ๆ
ใช่ยังไม่ได้ปรับ
ก็คือยังไม่ได้ปรับศูนย์เลยแต่พอปรับนะครับพี่นัทปรับให้ก็ ยกขึ้นมาเข้ากลาง X เลย
ใช่
นะครับถือว่าแม่นยำนะครับระยะ
กลุ่มดี
20 เมตรถือว่ากลุ่มดีนะครับพี่แบทยิงเป็นไงฮะความรู้สึก คันเหวี่ยง
แรกๆยังปรับตัวไม่ค่อยได้ครับ แต่นัดท้ายๆก็ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
ยิงสนุกไหม
ยิงสนุกครับ
มันต้องยิงเร็วมันต้องยิงเร็ว
สนุกครับ ต้องยิงแบบ
แต่ยิงช้าไม่ได้ปั้นไม่ได้
ปึ้ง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 นะ
แต่ด้วยที่
ปั้นไม่ได้
มันก็จะ
กลไกมันยังใหม่มาก
อ๋อ
มันยังมีการฝืดบ้าง
ครับคือเนื่องจากตัวปืนเนี่ยใหม่แกะกล่องเลย
ครับ
ใหม่มากนะครับใหม่มากนะป้ายยังอยู่
นี่
<laughs> สุดยอดจริงๆนะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอีกครั้งนะครับพี่ชำนาญครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมมีตัวปืนที่สุดยอดมาให้กับสมาชิกได้รับชมกันนะครับโอเคเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ